น่าจะไม่มีนะ ไม่มีอะไรก็ก็
นี่ไง อยู่ ปลากัดหรือเปล่า นี่ไง
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่วันนี้มาแข่งกันอีกแล้ว ตกปลาช่อนใช่ไหมดูจากอุปกรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ โอ้โห ตัวเงินตัวทองกระโดดลงจากต้นไม้
ดีนะมันบอกงี้
โอ้โห ดังตุ้มเลยเมื่อกี้นะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแข่งตกตัวเงินตัวทองกันได้ไม่ใช่ <laughs> ตกปลาช่อน
พี่ตั้ม
ฮะ
ว่าถ้ามันกินลากปูดยาวสายหมดขาดแน่นอน
ปลาช่อนน่ะเหรอ
เอ้ยตัวเงินตัวทอง
อ๋อ ก็อันนี้เราเอาเรือลงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองตรงนี้ก่อนนะครับถ้าไม่ได้เรื่องยังไงก็มีอันนี้เป็นบ่อแบบ
นะครับ
อารมณ์แบบธรรมชาติเลยนะครับ มีกอกกมีอะไรเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันตอนนี้เรามาสายนะครับ แดดออกแล้วแหละ โอเค ก็วันนี้นะครับ เด็กๆก็ใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับผม
นะครับผม
นี่ เดี๋ยวเราไปตรงหน้าท่อนี่ปลากัดเนี่ยปลาช่อนเนี่ย
นะ
ใช่ป่ะเนี่ยหน้าเนี่ยข้างหน้าฟองฟอดเลยเนี่ย
อือหือ
มันอยู่ตรงกลางเหรอ ข้ามบ่อได้ไหม
ไปดิ
เงียบอะเนาะ
ตีครึ่งบ่อแล้ว
เดี๋ยวไป บ่อทรายดีกว่าครับฝั่งนั้นมันเหมือนเป็นบ่อทรายนะฮะใหญ่ๆเลย ตรงนี้น้ำมันขุ่นครับแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะลูกปลาลูกกุ้งมันเยอะหรือเปล่า
ใช่ก็เลยกินลูกบุ้งจนอิ่มลูกปลาจนอิ่ม
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนครับ อย่าไปเสียเวลากับ สิ่งที่ไม่มีความหวัง ไม่มีเสียงปลากัดลูกปลาเลย
ใช่
เออมีมีมีช็อตนั้นช็อตหนึ่งนี่หว่าเนาะ
ใช่
คือถ้าเทียบกับที่อื่นที่เราเคยไปอ่ะมันจะเยอะกว่านี้ ก็เดี๋ยวเรา ข้ามบ่อครับอันนั้นเป็นร้อยไร่แน่ ถึงไหม
น่าจะถึง
มีลุ้นแบบเกือบเกือบร้อยไร่เลยนะ
สู้ๆ
อันนี้อยู่บ่อใหญ่ครับ ตอนนี้นะครับก็ลงมาที่เรียบร้อยอันนี้บ่อน่าจะ ใหญ่มากอ่ะ
ใช่ครับ
น่าจะมีลุ้นร้อยไร่นะ ก็เดี๋ยวตามต่อครับ ไปทางไหนดีอะซ้ายขวาดี
พี่พี่ใช้เลยพี่
ใหญ่มาก แล้วหลังจากนั้นหมิวก็พบรัก
ไม่เอา อุ้ยกัด
กัด นี่ไง อยู่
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 ใหญ่แน่
อยู่ ไอใหญ่เปล่าเอาจนได้ครับโคตรใหญ่
อุ้ย ว้าว
สุดยอดว่ะหมิว
โอ้ย
ตามมาตามออกมากัดเลย
แท็ก
ยอด
หัวตารางยังไงหัวตาราง
เดี๋ยวก็เป็นหัวตารางอยู่แล้วหนูอ่ะ แค่ลงไปให้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
เครื่องช็อตเลยเมื่อกี้
มันก็กัดผมเหมือนกันแหละ
เหรอ
มันกัดใครก่อนมันกัดใครก่อนใครตีก่อน
เจอเดี๋ยว
ย้ายบ่อได้เรื่องครับ โอ้โห โคตรใหญ่อะครับ เอฟ ซี และอันนี้กัดครั้งแรกของวันนี้เลยครับ
ใช่ครับ ตามออกมากัดอย่างกับชะโด
เกือบโลไหมหมิว
น่าจะใกล้เคียง
ผมว่า เก้าแปดเก้าได้นะ
เนาะเก้าโลเหรอ
เก้าขีด
อ๋อ หมายน้ำลึกมากนะครับตรงเรือที่เราลงเนี่ยเอาไปคันจุ่มไปเนี่ยไม่เจอพื้นเลยนะครับ เอฟ ซี มันเลยทำให้เราต้องตีตามเนี่ยขอบขอบตามอะไรเงี้ย แล้วหมิวตียัดเข้าไปมั่วๆซั่วๆนะครับฟุกกัดปุ๊บหลังจากนั้นตื้อครับ ไปกัดน้องบุญอยู่กัดแรงด้วยน่าจะเป็นตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็
ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
อืมแล้วก็สุดท้ายครับเสร็จน้องหมิวครับส่งสายสักพักหนึ่งเลยนะรถคันแล้วก็วัดเต็มข้อเลยเมื่อกี้
ตามออกมากัดอย่างชะโดเลยอะ
อืมสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
ครับ เอฟ ซี อ้วนๆเลยครับ เอฟ ซี นี่มีอะไรจะบอกน้องบุญไหม
คือบอกแล้ว
หัวตารางคือหัวตาราง
อ่า
แค่แบบยอมวันเดียวแบบลงมาเดินเล่นชิวๆเพราะว่าเพราะปกติอะขึ้นมาอยู่ข้างบนมันหนาว
อ๋อ
อ๋อลงมาเดินเล่นยืดเส้นยืดสาย
อ๋อ
นะคะ
โอ้โห
อยู่ข้างบนยืนนานๆเมื่อย
อ๋อ สุดยอดแต่ลายสีดำครับ
อ่า
เออรถไงรถเข้าได้ไหมเหรอ
อ๋อหน้าดินน่ะเหรอ
อืม
ตรงนี้มันยังไงมันไอ้นี่มาละ
วิ
กัดโอ้โหสวยครับอุ้ยหลุด
อือหือ
ใหญ่ปะ
มันไม่ใหญ่หรอก
เฮ้ย
ได้อยู่
เฮ้ยแต่มันก็ ใช้สวยอยู่นะ
ตามออกมาเหรอ
ตามออกมา
โอ้ยเกือบแต้มที่สองแล้วครับ กัด
นี่
โอ้โหสวยครับกระโดดมาเลย
เห็นแล้วว่ามันตามออกมา
ไอ้หมิวมันสุดยอด
ยอดว่ะ
หัวตารางของแท้นี
โอ้
่
ยใหญ่
ทำไมมันไม่ได้จังอะ
โอ้โห ตามออกมาครับสุดยอด
ตามออกมาจากตอไม้เลยเห็นคลื่นเลย ใสสวย
อืม
มันจะอยู่ท้ายตารางได้ยังไงนะ
บอกแล้วแป๊บเดียวแหละ
ลงมาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายแล้วก็ขึ้นใหม่ๆครับผมตามที่สองปลาบ่อดินบ่อทรายนะมันจะสีเข้มๆอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่
แล้วมันสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยตัว สุดยอด
ใช่หรอ เป็นเหมือนร่องร่องน้ำอ่ะ
เดินอะ ปลากัดหรือเปล่านี่ไง
หลุด โหมันอยู่ตรงนั้นพอดีเลย มันมันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมัน
อ่า
มันเป็นร่องเข้าไปเนาะ
อืม
เป็นแอ่งเข้าไปอ่ะ
ไม่น่าจะกัดแล้วแหละ
ไม่น่ากัดแล้วครับ
ดูดูเด็ก
ประเด็นกระดอนเลยครับน้องบุญ แล้วแล้วมันตามบุญอยู่อยู่อยู่ทีนึงด้วยนะ
มันกัดทีทีแรก
เออ แล้วบุญมันเงียบไม่ยอมบอก <laughs> แล้วมันตามออกมาเลย
ไม่ ผมตึงผมกลัวว่าผมพูดแล้วมันมัน
อ๋อกลัวปลาได้ยิน
เด็กมันเรียบ เอฟซี
อ่ะทุกทุกที่ที่ผมพูดอ่ะมันปาไม่กัดผมเลย
ดูเอา เรียบเด็กมันเรียบเราไม่เป็นไรเราใช้ความตรงของเราเอาใจเย็นเราโตแล้ว
<laughs> ตรงมากเลยเราอะ
ฮะ มันน่าจะเป็นบ่อเขาแหละ
ช่องพอดีนะ
มันน่าจะเป็นบ่อเขาอะ
นี่ไง กัดใคร
นี่ไง
กัดใคร
นี่ไงให้
กัดหมิวเหรอ
ให้รู้จักให้รู้จัก ให้รู้จัก
โอ้ยแฮตทริกครับ
ให้รู้จัก
โอ้ย
จัก ให้รู้จัก
สุดยอด แอร์ไลน์สีดำแฮตทริกแล้วครับ
สามตัวเลยนะอืม
ไม่ต้องพูดแล้ว สงสารน้องแล้วตอนนี้ <laughs> น้องเงียบเลยคอตกแล้ว
โถทีที่มาทิ้งหนูอะพี่ตั้มทีที่แล้วอะหนูเกือบตาย
<laughs> โอเคโอ้วันนี้เขาฮอตจริงๆครับ เขาบอกว่าฆ่าได้หยามไม่ได้ครับ
อืม
หยามแล้วของขึ้นนี่ โอเค
พี่ตั้มด้วยความที่บุญอ่ะมันชอบเถียงใช่ไหมพอพูดอะไรไปมันชอบเถียงเมื่อคืนมารับก่อนมันนอนกลนหนูอัดคลิปเลย
อืม
แล้วพอวันก่อนเราบอกไอ้บุญเมือกลดังมากอ่ะโอ้โหบุญนอนไม่กลหรอกนอนอย่างงู้นอย่างงี้เมื่อคืนหนูโมโหดูต้องอัดคลิปเพื่อไปหลักฐานอ่ะเช้าตื่นมาเออให้ดูแล้วส่ง
แล้วให้มันดูยัง
อะไรแต่แต่มันไม่ดังขนาด
ส่ง ส่งให้มันด้วย
และ
นั้นน่ะ
ส่งให้มันด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดู
ดังไหม
ไม่ดังเอา
ลงลงลงในกลุ่มให้หน่อย
เอาดูพี่ตั้ม อืมแล้วส่งมาในกลุ่มเลย
ไหนบอกหนูเลย
ตอนนั้นที่เราชนะพี่หมิวนี่ เท่าไหร่นะตอนนั้นอะ สามศูนย์เหมือนกันปะ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
สองสามหนึ่งเหรอ
เอ้ยสามส่วนไม่มี มันไม่ขาดขนาดนั้น
นี่ไงก็บุญไอ้ตัวนึง
แต่แต่ปลาพี่หมิวก็เหมือนจะไม่นับนะไอตัวที่ได้สามหนึ่งตัวกระจ้อย
ดูพี่ตั้มดูดิพี่ตั้มดูดิดูดิดูดิ
หน้าคันเบ็ด อะไรก็พูดให้เปรียบเทียบไปเฉย
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นไม่มีละปลาเปอร์
ดีขนาดนี้
อ่าโอเคครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็แดดออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะยากแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เป็นไง สรุปแล้วพี่หมิวชนะ สามศูนย์
สามศูนย์
บุญมีอะไรจะพูดไหมครับ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปเล่นสักหน่อย เดินเล่นสักหน่อยให้คลายตัวมั้ง
อ๋อลงลงมาเล่นข้างล่างบ้าง
ลงมาเล่นข้างล่างบ้างครับ
แล้วเดี๋ยวจะกลับขึ้นใหม่
เดี๋ยวคอยดู
อย่างเงี้ย
อย่าขิงให้มาก อย่าขิงให้มาก
<laughs> ทำไมอ่ะ
เก็บขิงกินกับโจ๊กเถอะ
โอ้โห เก็บขิงไว้กินกับโจ๊กเขาอะ โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ วันนี้เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ กัดดีจริงๆนะ บุญเนี่ย สมมุติถ้ากัดแล้ววัดติดเนี่ยได้หลายตัวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหเยอะกว่าด้วย
ได้ยังได้ยัง
ได้อย่าง
โอ้พี่ตั้มวันเนี้ยผิวน้ำอ่ะผมยอม
เออ
มาเหอะปลายุงปลายางอ่ะ
อ๋อ แต่
ผมโนหนึ่งจะบอก
ก่อนหน้านี้เราชนะปลายางแล้วหนึ่งศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ยังจะท้าปลายางเขาอีกใช่ไหม
มาสิมาสิ
เออ เอาเปล่ารับคำท้าเปล่า
รับรับค่ะรับ
เออได้หมดใช่ไหม
มาสิ อ่
ใช่
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าครับ
า
ให้เขาเจอปลายางกัน
ก็อยากจะโดนสามสูตรบ้างจังเลยอะแบบชนะให้ขาดไปเลย
<laughs> ถ้าถ้าสมมุติครั้งหน้าเราแพ้อีกนี่จบเลยนะบุญห้ามพูดเลยนะ
เออห้ามพูดแล้วนะห้ามพูดแล้วนะ
อ่า ได้เอาได้
อ่า
ได้ ได้
โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บบ๊ายบาย
ับบ๊ายบายขิงเยอะขิง